สวัสดีจ้า มาพบกับเบนอีกแล้วนะคะ ในเพจแหนแดงอุดรนะคะวันนี้เบนพาสุคนมาสวนแม่นะคะสวนแม่เบนเองยายไรเนาะเบิงนี่มาหอดสวนก็เห็นอย่างคะนี่กล้วยน้ำว้าสุกจ้า นี่กล้วยน้ำว้าสุกจะตัดเครือนี้กลับบ้าน บอกอันนี้ยังเกาะกล้วยพระราชทานของพระเทพบอก พันของพระเทพแม่บอกอันนี้คือกล้วยพระพระเทพนะคะมันไม่ค่อยสูงบันไดเนาะ ห้อยตัดละเทือนึงแล้วมันออกเครือจ้ามึงเนี่ย ห้อยตัดจากตรงนี้แล้วก็ออกเครือจ้ะมาม่าบอกนะ นี่ผู้ใดแบบว่ามีทีนะคะ มีสวนมีไฮกะ อย่าปล่อยให้มันเป็นทีรกรางว่างเปล่านะจ๊ะปลูกไว้ไว้ทิมทิมไว้เนาะข่าตะไคร้ กล้วยจังสินะคะเพราะแบบว่าเราไปสวนไปให้เราก็จะได้มีแบบผลไม้ติดไม้ติดมือกลับบ้านนะคะ ทุกคนนี่คือกล้วยน้ำว้าจ้า เนาะ อืม
โอ้ย กล้วยค่ะกล้วยวันนี้ปลูกปีใหม่ก็ได้กินได้เนี่ย เออ พระเทพต้น สะพานต้นเตี้ย เตี้ยคือละ เออ เออ เออคือเหี่ยวขึ้นจากขวางเหรอวะ เอ้ย นาวเป็นหมากบ่ลูก นาวจันมาเอาหมูได้บ่บู ไม่เป็นไงไงเลยสิ นาวกับปูคือสิ อืมเกียบยายโส ได้คำเป็นหมาก เอา
อืม
โอ้ยคือหมกหมกว่า
เอ๊ะ
น้ำมัน อาจารย์มันก็มาเอาจังหวะ
ไม่ได้ถุงมา แล้วกระเป๋ากางเกง
ปลูกถึงใบก็พอได้กินอยู่
อันข้างหลังนั่นเป็นอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบนะจ๊ะ อืมมักนาวปลูกทิมทิมไว้จ้ะเพราะได้กินเนาะทุกคน นี่จ้ะ
ดีกว่า